ตอนเงินบำนาญชราภาพ พบกับสาระน่ารู้กับประกันสังคมเช่นเคยครับ หากผู้ประกันตนท่านใดผู้มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือความเป็นผู้ประกันตนได้สิ้นสุดลง สามารถขอรับเงินบำนาญชราภาพได้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ อัตราร้อยละ ยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และหากจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีขึ้นไป ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุก สิบสอง เดือน สำหรับระยะเวลาที่จ่ายเงินสมทบเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน โดยจะได้รับเงินดังกล่าวเป็นรายเดือนตลอดชีวิต หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง